กิจกรรมที่บ้านมอญกันบ้างนะคะ ชุมชนบ้านมอญจัดงานมนต์เสน่ห์บ้านมอญสันกำแพงค่ะ สืบสานต่อวิถีวัฒนธรรมสู่ความยั่งยืน ที่ชุมชนบ้านมอญอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ นายวีรพงษ์ฤทธิ์รอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดกิจกรรม โครงการมนต์เสน่ห์บ้านมอญสร้างสรรค์สืบสานสู่ความเป็นหนึ่ง โดยมีเครือข่ายเยาวชนซีดไทยแลนด์ร่วมกับมูลนิธินักศึกษาสถาบันพระปกเกล้าเพื่อสังคม โดยมุ่งเป้าพัฒนาและอนุรักษ์วิถีชีวิต ประเพณี และศิลปะอันเป็นเอกลักษณ์ของชาวมอญให้คงอยู่คู่ชุมชน และเป็นที่รู้จักในวงกว้าง
ซึ่งทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้กล่าวว่าโครงการมนต์เสน่ห์บ้านมอญจัดขึ้นเพื่อสร้างความเข้มแข็งและความสามัคคีภายในชุมชน ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของคนในพื้นที่ทุกช่วงวัย เพื่อให้ทุกคนเป็นเจ้าของและร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาบ้านมอญไปพร้อมกัน และยังให้ความสำคัญกับการสืบสานมรดกทางวัฒนธรรม ฟื้นฟูภาษาเมียนมาหรือภาษามอญการสอนศิลปะการแสดงพื้นบ้านเพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้และภาคภูมิใจในรากเหง้าของตนเองนั่นเองค่ะ